ถ้าการได้ออกไปเที่ยว คือของขวัญที่ทุกคนรอคอย วันนี้ เมืองไทยเตรียมความมหัศจรรย์เป็นของขวัญเพื่อรอให้คุณมาเปิด UNSEEN New Series เปิดเพื่อท้าทายกับธรรมชาติแสนมหัศจรรย์ ที่มีจุดหมายปลายทางเป็นรางวัลอันยิ่งใหญ่ เพื่อเติมเต็มจิตวิญญาณผจญภัยในแบบคุณ เปิดเพื่อปลดปล่อยทุกความรู้สึกบนเกาะเล็กๆที่ปูด้วยทรายขาวนุ่มละเอียดเปรียบเสมือนพรหมวิเศษแห่งท้องทะเลอันดามัน เปิด เพื่อปลุกพลังศรัทธาที่แรงกล้ากับพระพุทธรูปสีขาวจากความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้าน รวบรวมไว้บนยอดเขา จนกลายเป็นปราการแห่งธรรมะอันศักดิ์สิทธิ์ เปิด เพื่อสัมผัสความลึกลับที่สวยงามซ่อนเร้นของป่าเสม็ดพันปี ที่ทำให้ผู้มาเยือนหลงเสน่ห์ ราวกับต้องมนต์ เปิดเพื่อตื่นตาตื่นใจกับความอลังการของพระพุทธรูปหินลาวาในดินแดนที่เต็มไปด้วยพันธสัญญา และปริศนาแห่งธรรม และยังมีอีกหลายที่ที่กำลังรอให้คุณ unlock แล้วออกไปเปิดประสบการณ์ unseen ก่อนใคร UNSEEN New Series ลองไป แล้วจะรู้ว่า Amazing ยิ่งกว่าเดิม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย